เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเป็นวันเกิดน้องพอล่าเนาะ น้องพอล่าอายุครบ 16 แล้ว ไม่น่าเชื่อเนาะ แม่จะมีลูกโตเป็นสาวและ 16 แล้วนะคะ วันนี้แม่ไผ่ก็เลยจะมาทำเค้กค่ะ เป็นเค้กเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์น้องพอล่า ทาดาดา ทาดาดา
French songs, they're not gonna know English.
I mean, sometimes I listen to French songs and I understand most of it.
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ในเมื่อเรามีความตั้งใจทำให้ลูก สำเร็จไปแล้วค่ะ 50% ไปไหนครับ ไหนหันมาหาแม่หน่อย ไปเลเวนเนาะ
Yeah.
ไปทำอะไร ไปทำโปรเจกต์ ไปทำงานส่งคุณครูวิชาอะไรนะครับ
ICT.
ICT โอเค enjoy นะ บายครับ อย่ากลับมืดนะ
Yeah.
ระมัดระวังด้วย โอเค กระเป๋าสตางค์ไม่ลืม
No.
No <laughs> หากระเป๋าตังค์ไม่เจอแต่แม่ไปหาให้จนเจอ สวัสดีในวันเสาร์ที่ 31 มกราคมนะคะ 2569 เนาะ หรือ 2026 วันนี้เป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนมกราแล้ว แล้วก็ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเป็นวันเกิดน้องพอล่าเนาะ น้องพอล่าอายุครบ 16 แล้ว ไม่น่าเชื่อเนาะ แม่จะมีลูกโตเป็นสาวและ 16 แล้วนะคะ วันนี้แม่ไผ่ก็เลยจะมาทำเค้กค่ะ เป็นเค้กเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์น้องพอล่า แต่ไม่แน่ใจว่าจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เพราะว่า เดี๋ยวก็เดินลงมาหาอะไรกินในครัวนะเนี่ย อาจจะไม่เซอร์ไพรส์ก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยๆปีนี้แม่พิเศษหน่อย แม่อยากจะทำเค้กให้ลูกสาวเนาะ แต่ว่า ไม่มั่นใจว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆความตั้งใจเต็มร้อยนะคะ สูตรวันนี้ที่แม่ไผ่ทำเนี่ย แม่ไผ่จะทำตามหนังสือ ครัวค่ะ เป็นหนังสือที่แม่ไผ่ชอบอ่านมาก ตอนอยู่เมืองไทยแม่ไผ่ซื้อเก็บตลอด ซื้ออ่าน แล้วก็มีเมนูที่ อยากจะทำเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นสูตรนะคะ สูตรของหนังสือครัวเนาะ เค้กวันนี้จะชื่อว่า Raspberry Almond Slice นะคะ มันก็ส่วนผสมเนี่ยก็จะมีแน่นอนเป็น Raspberry เนาะ มีแป้งเค้กเนาะ แล้วก็อันนี้แม่ไผ่ในสูตรเขาเขียนว่าเป็นนมสดจืด แม่ไผ่ก็จะใช้เป็นนม full milk นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลไอซิ่ง มีกลิ่นวานิลา มีผงอัลมอนด์ แล้วก็มีเมล็ดอัลมอนด์แบบที่สไลด์มาแล้ว มีไข่ขาวเนาะ แล้วก็มีเนยนะคะ เนยละลาย เนยจืดละลายแล้วเรียบร้อย ส่วนถาดที่แม่ไผ่ใช้ในวันนี้จะเป็น ถาดขนาด 33 คูณ 22.5 เนาะ ในสูตรเขาบอกว่าใช้ถาดขนาด8คูณ12 นิ้ว มันก็น่าจะประมาณใกล้เคียงกันประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามจะครึ่งแล้ว ก็ เริ่มต้นช้าอีกแล้ว เพราะว่าจัดการโน่นนั่นนี่อยู่เนาะ แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันดีกว่า แม่ไผ่เมื่อกี้เปิดเตาอุ่นเตาไว้แล้วที่ 180 องศา ไม่แน่ใจว่าใช้ไฟแบบไหนแต่คิดเดาเอาว่าน่าจะเป็นไฟบนล่างนะคะ เพราะว่าในหนังสือครัวเขาไม่ได้เขียนมา แต่เดาว่าถ้าอบขนมก็น่าจะไฟบนล่างเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันดีกว่านะคะ อันดับแรกเขาให้ใช้แป้งเค้ก 75 กรัมเนาะ แม่ไผ่ก็จะวัดด้วยเครื่อง ด้วยตาชั่งที่แบบไม่ใช่ดิจิตอลเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ไม่มีเนาะ นี่ซื้อมาอายุน่าจะ 20 ปีแล้ว ตาชั่งนี้ยังใช้ได้ดีอยู่เลย 75 กรัมประมาณนี้เนาะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ น้ำตาลไอซิ่งอีก 240 กรัมเนาะ อันนี้มัน 250 ก็ใส่เกือบหมดถุงเลย โอเค แล้วก็อัลมอนด์ป่นอีก 180 กรัม โอเค เรียบร้อย ขอคนก่อนเนาะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดี แล้วเดี๋ยวจะได้ร่อนแป้งนะคะ คือที่ร่อนแป้งแบบที่เขาใช้กัน เวลาที่คนทำเบเกอรี่เขาทำมาแม่ไผ่ก็ไม่มีนะ ก็จะมีแต่ตะแกรงแบบนี้แหละค่ะ ไม่เป็นไร มีอันไหนใช้อันนั้นละเนาะ เม็ดอัลมอนด์เหมือนจะมีความใหญ่กว่ารูตะแกรง <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ก็บี้ๆเอา ถ้าอันไหนที่มันใหญ่จริงๆก็เทลงไปแล้วก็คนๆเอาก็ได้เนาะ มันต้องสำเร็จสิ เนอะ ในเมื่อเรามีความตั้งใจทำให้ลูก สำเร็จไปแล้วค่ะ 50% ดูเหมือนเข้ากันดีอยู่นะคะ ทำรอบเดียวพอแล้วกันเนาะ โอเค พักไว้ก่อน อันนี้จะเอาใช้ ตีไข่ขาว เครื่องตีก็ ประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ น่าจะอายุพอๆกับน้องนิวส์เนาะ อันนี้ค่ะ ซื้อมาจาก รู้สึกจะซื้อมาจาก Aldi เนาะ ยังใช้ได้ดีอยู่เลย อันนี้จะเป็นไข่ขาวไข่ไก่นะคะ ใช้ 180 กรัมตามสูตรเนาะ ขอลองช้าๆก่อนได้ไหม เพราะว่าไม่ได้ใช้นานแล้ว ไม่ชินมือ โห ละเอียดแล้ว ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ โอเค หลังจากนี้ก็คือเราจะต้องใส่เนยนะคะ อันนี้จะเป็นเนยที่แม่ไผ่ละลายแล้ว และนม เดี๋ยวขอชั่งตวงนมก่อน นมสด เป็นแก้วนี้แล้วกันเนาะ30 กรัม นมสดจืด 30 กรัมค่ะ โอเค แม่ไผ่จะขอใส่กลิ่นวานิลา 1 ช้อน ชาไปในนมไว้เลยนะคะ จะได้ตี พร้อมๆกันไปเลย โอเค ได้แล้วแหละ อันนี้เป็นชาเมื่อกี้ที่แม่ไผ่ร่อนแป้งไปเนาะ เทใส่ในนี้แล้วกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตีรวมกันกับแป้ง ชามใบนี้ใหญ่กว่า จะค่อยๆใส่แป้งทีละนิดทีละนิดนะคะ ตามสูตรเขาแนะนำมาอย่างนั้นเนาะ เรามือใหม่ทำครั้งแรกก็ เนาะ เริ่ม เดี๋ยวขอเกลี่ยๆดูก่อนเนาะ ว่าโอเคหรือยัง ดูเข้ากันดีแล้วนะคะ ข้างล่างก็โอเคแล้วนะ หน้าตาใช้ได้อยู่นะ ส่วนผสมของแป้งกับทุกอย่าง ทีนี้เราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดมาเทลงในถาดของเราเนาะ เสร็จแล้วก็มาถึงนางเอกของเรา เราก็จะโรยราสเบอร์รี่ ให้ทั่วๆ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่แช่แข็งนะคะ มันก็มีน้ำตาลอยู่เยอะอยู่นะ แต่ให้คุณมาชิมสักนิดนึงก็ได้ It's with icing sugar this, but I think you can try, but not much, no? It's my first time making it. I want you to try as well. No? ช่วงนี้กำลังช่วยคุณบาสเรื่องของสุขภาพดูค่ะ ดูแลสุขภาพช่วยๆกัน เพราะว่าคุณบาสเนี่ย ปีที่แล้วคือ เนาะ เรื่องปัญหาของร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะหมอนรองเข่าฉีก แล้วก็เป็นเบาหวานระยะเริ่มต้นด้วยเนาะ ก็พยายามช่วยกัน มา เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบค่ะ ต้องใช้สองมือด้วยกัน เข้าเตาอบอันตรายค่ะ เกิดโดนหน้าเนอขึ้นมาหกขึ้นมาไม่ได้เลยค่ะ หน้าเสียโฉมนะ <laughs> โอเค นะคะ เป็นราสเบอร์รี่ของเราเข้าเตาอบแล้ว แม่ไผ่จะ ตั้งเวลาที่ 15 นาที แล้วก็เดี๋ยวออกมาแล้วก็ค่อยโรยอัลมอนด์นะคะ ครบ 15 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราออกจากเตากันเนาะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ โรยด้วยอัลมอนด์สไลด์นะคะ 25 กรัม นี่อบได้ ครึ่งทางก็หน้าตาดูดีโอเคอยู่นะ ชมตัวเองนะ เราต้องชมตัวเองเราจะได้ขยันทำกับข้าวทำเบเกอรี่ให้ลูกกินเนาะ โอเค แล้วเราก็จะเอาเข้าอบต่ออีก 25 นาทีนะคะ 25 นาที ตื่นเต้นตื่นเต้นลุ้นลุ้น ครบ 25 นาทีแล้ว ลุ้นลุ้นแม่ทำเค้กอะลูกพี่เบิร์ดโอ้ ร้อน ลูกอยากดูไหม ทาดาดา ทาดาดา น่ากินเนาะ กลิ่นหอม แต่เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าสุกหรือเปล่า ใช้ไม้จิ้มฟันในการจิ้มเนาะ ลองดูนะคะอ่ะเอียงนี้แล้วกันเนาะ สุกนะไม่มีอะไรติดขึ้นมาแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จ ได้อยู่นะ แน่นอนมันจะ เนี่ยรอให้ ทุกอย่างเซ็ตตัวก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคว่ำหน้าลงนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะ พี่เบิร์ดลงมาช่วย ดูดฝุ่นค่ะตรงห้องเนี่ยห้องทานข้าวเนาะ นี่ค่ะน่าทานไหมคะ น่าทานเนาะเค้กของแม่ไผ่ อันนี้จะเป็นเมนูที่เรา จะทานกันใน
What is this?
เย็นนี้นะคะ What?
This is for you.
This is my ส้มตำ
No.
with the courgette.
Mm-hmm.
อันนี้ก็จะเป็นปิ้งย่างค่ะ
Spek.
เหมือนเดิม ปิ้งย่างก็จะมี อันนี้มีเนื้อแกะเนาะที่ซื้อมาสำเร็จรูปแล้วหมักมาแล้วเนาะมีเนื้อนะคะ
No.
แล้วก็เหล่านี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นหมูที่แม่ไผ่มาหมักแล้วก็ทำเป็นก้อนเองเนาะ นี่ก็จะเป็นวิตาเพน ส่วนอันนี้จะเป็นไส้กรอกไก่ และก็อันนี้ค่ะที่พอล่า request มาก็คือจะเป็นไก่สเต๊ะ เนาะ พอล่าบอกอยากกินอะไรที่เป็นไก่ไก่ใช่ไหมคะพี่พอล่าบอกเนาะ
Je de kaai hier open doen.
อ่ะน้องเนียวส่งมาช่วยปิ้งหน่อยอ่ะ สองพ่อลูกช่วยกันปิ้ง ค่ะนอกนั้นก็จะมีเนาะที่เห็นลืมพูดไปก็จะมีมันฝรั่งต้มแล้วก็มีสลัดด้วยและมีอีกหนึ่งอย่างก็คือจะเป็นผัดมาม่านะคะ มาช่วยกันปิ้งเลยลูก
I want to get her a present, but since I was in Leuven, I didn't know that I would already get her something.
Ja. Dat ligt maar vol met kip.
มาทานข้าวกันดีกว่า พอแล้วเชออ้าว Why is it off? Put it higher.
En dan
แม่มีไก่สเต๊ะเนาะ as you requested, yeah. And also this is a chicken, eh? The chicken sausage.
The chicken sausage. Oh.
Yeah, it's not pork chipolata, it's kip chipolata. But this is the minced meat that I marinate myself and make it
Ah,
like this, like a
and small, small hamburgers, huh?
hamburger, yeah. And then with the pan and some other stuff.
With the pens.
You want ส้มตำเอาส้มตำไหมลูก
You want some?
ไม่เอา
Yeah.
นี่ส้มตำของแม่อยู่นี่ ส้มตำ
But can you have some dinges, some things?
And salads. ผัดไทย You want ผัดไทย
No, the dinges, the sauce.
อ่า พี่ เบิร์ดไปเอาให้แม่เลยเอ้ยไปเอาให้
I cannot make it in my plate, huh?
daddy หน่อยค่ะ
Hmm?
Vinaigrette
Waar noem je het?
เนสเกิดก็กลับมาทันวันเกิดเอ้ยฉลองวันเกิดเพาล่ะพอดีเนอะ
Lekker warm, niet,
เนสเกิดให้อะไรเพาล่ะ Monkey. <laughs> Where is the monkey, Paula?
Mag ik dat daarin doen?
And you get it?
Can I put it?
How nice. Niska went to Leuven to do some project with his friends, and then he bought present for his sister, monkey.
No.
<laughs>
The thing is now, is this supposed to represent yourself or to represent your sister?
It says, Niels told me, he gave it to me and he said, it's to remember, something to remember me by, that's what he said. So it's Niels, this is Niels.
But remember when he broke his leg, you also bought him monkey.
I also bought you a monkey.
So yeah.
Yeah, I guess Niels is a monkey.
What do you want
Ah, Niels, okay.
to?
You still keep your monkey, right? You sleep with your monkey every night. Yeah.
Is he not my one?
Ik vind het gezond dat ik hier is hier. Is het groen?
Oh, it's a golden monkey.
No.
Wow.
Is een, en wat soort
How nice.
It's a gorilla.
aap is dat?
Is it resin?
Het is nog gorilla, hè?
Is it plastic or something?
Dat is
Mm. <laughs> Thank you, Niels หรือยัง Thank you, Niels. How nice of your little brother. เราสามารถกดลงนี้ก็ได้นะลูกแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย มันจะได้สุกไวๆ This time I got with the pen again, but it's without the, what is it, the thing
It's better without the truffle.
Ah, yeah, without truffle.
No, the truffles are not.
The truffle stinks.
It's a very strong taste, no?
<laughs> It's very smelly and quite strong taste.
And quite expensive, huh? But this one is good, the sweatpants. I wait for it.
อันนี้เป็นส้มตำค่ะ
It's No, but it's maybe because they're done with making songs and they just wanna.
ผัดมา ม่าแล้วก็ เป็นส้มตำคูเชตนะส้มตำ
But they still
Yeah, so don't you
แตงซูกิ
wanna
release your song?
นี่
earn money somehow.
ใส่กุ้งด้วย
Yeah, well, yeah.
No.
Bah, I don't know, but Britney Spears, she was declared
อร่อยมาก
very popular artist singer.
เนสกะครับแลมอร่อยไหมลูก อร่อยเนอะ
Taylor Swift, for example.
เนสกะชอบเนื้อแล้วก็ชอบแลมมากครับ
What? Why not?
Yes, you do.
มันสุกหรือยังเอ่ย
Shake it off. Shake it off.
น่าจะ medium rare หรือเปล่า
I don't know that.
ไม่แน่ใจนะครับ ลองดู What are you eating, Daddy?
Yeah.
Beef?
Steak, no.
Steak.
With here, with
Is it good?
butter, no. Yes, it's good.
Well, I want to use
I put some salt and then some black pepper on it.
Mm.
My som tam is also good. Eh? Hmm? And I want some burger. I already tried one and it was so good.
Yeah.
My marinade was good.
But not like this last time with the truffles. It was good.
This is without truffle.
It's without truffles now.
ลองดูครับมันจะอร่อยอยู่นะรอบนี้ จริงๆมันกินได้แล้วนะ เนี่ยมันสุกแล้ว with the pen
This one's also completely burnt.
sausage น่ากินมาก
Delicacy they call it.
โดนจมูกตัวเอง
Very expensive,
Tastes like shit.
but it's also not my thing.
อร่อย
It's for rich people.
It's a mushroom, but the taste is not very. It's like caviar.
Yeah, does it taste good? Have you ever tasted it?
Caviar isn't even that expensive anymore.
อร่อยจังเลยอ่ะอร่อยมาก
Yeah.
No.
Well, not my parents.
No.
Good year, yeah.
I don't know.
Verjaardag.
Even if we listen to French songs, we're not gonna know what they mean.
What do you mean? Sometimes I listen to French songs and I understand most of it.
Happy birthday 16 16 Happy birthday ได้เหมือนกันเลยนะลูกเนาะ
Mm-hmm.
ใช่ไหม
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Why'd you do that?
อ่านะ hip hip hip
Stop.
Hooray.
Hip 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 hooray!
ต้องให้กล้องเห็นด้วยอ่ะ hip hip hip
Hooray.
hooray.
เป็นเค้กที่แม่ทำเองทำมาจากราสเบอร์รี่ แม่รู้ว่าหนูไม่ชอบกินวิปครีมใช่ไหม
No, disgusting.
แม่ก็ เลยทำเป็นเค้กแบบนี้ให้
Doesn't you have taste?
ก็จะมีราสเบอร์รี่ มีอัลมอนด์เนาะ แล้วก็นั่นแหละมีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ Happy Birthday นะคะ
<laughs> Thank you. Mm-hmm. Very good. I like raspberry.
Oh, thank you. Oh, success. <laughs> I'm successful. ริสเก็บเป็นไงครับ
And it's not too
อร่อย ไหม
Yeah.
sweet.
ยาขอบคุณครับพี่เบิร์ดก็ชอบแน่เลย
The raspberry is a little bit sour, huh?
ชิ้น ที่สองแหละ
Mm-hmm. But I like it.
Yeah.
Which is good. Huh? Een beetje een zuurtje, hè?
Yeah.
Mm-hmm.
ขอบคุณนะคะ Happy Birthday นะคะ Miss Love you, love you.
Happy happy birthday.
You see, that's what I told you, no?
Oh yeah, I did
She was planning to eat it, and then she came home, and then it was gone already, and then you were so disappointed because it was already gone,
Yeah, but every time
and then she started to cry. Yeah.
I try to eat something, every time I want to eat something,
อืม
it's always gone.
My problem.
Yeah.
Eat everything.
อืม อร่อยนะเนี่ย
Of course, Bert is always the one home first, huh?
เปรี้ยวๆหวานๆ
That's not true. That's like the one time I'm home first. Normally it's always Paula.
จะมีความเปรี้ยว
Oh.
ของราสเบอร์รี่แล้วก็
Just happened to be a coincidence. I also ate 2 in the morning.
ตัวแป้งกับตัวน้ำตาลไอซิ่งอะไม่หวานมาก
Fine.
อร่อย
Yep.
อืม
Oh, this sounds good.
อร่อยนะ
Yeah.
Oh yeah, there's a new Uber out. He's super good.
อร่อย
He's on Uberfest.
In one piece, it's not in one piece, huh?
Mommy got something for you.
I think my gift is better.
You already bought me a phone. Why are you buying me more stuff?
She bought you a phone?
It's from me, myself. The
It's black here.
She had to
phone is from mommy and daddy.
Yay!
half her phone she has for herself.
My gift is better.
That's funny.
Oh yeah, I paid half the phone myself.
Can you do it for me too?
It's true.
Hmm?
Can you do it for me too?
And your room is
You already have two phones.
I don't.
it fits with your room.
You have, it's the second phone I bought you.
Open it completely. ลูก
It's hearts.
You didn't buy that pre.
เปิดเลยค่ะ
You got that from work.
Yeah.
แม่ ซื้อผ้าห่มให้พอลล่ะค่ะ
This one I bought you.
จริงๆก็ ให้ของขวัญพอลล่ะไป
Yeah, but like,
แล้วเนาะ
I didn't have money back then.
ใช่ไหมคะ
You can have a Samsung then.
And you also bought her previous phone for her. I don't want Samsung.
นี่ผ้าห
Then all my data's gone. I lose everything.
่ม บ้านนี้ชอบผ้าห่มกัน มาก
Ja, maar moet je vakanties op doen, hè,
Yeah.
นิ่มไหมแม่จับหน่อย
jong.
Mm-hmm.
นิ่มมาก
Yeah, but could you get helping?
โอ้ย แล้วลายสวยด้วย
I mean, what? I mean for a laptop then.
เป็นลายหัวใจเนาะ
Laptop.
Because I have a laptop from school, but I have to give it back at the end of the year.
And what you got from mommy and daddy?
Yeah, yes, you will need one, yeah.
Your phone?
I will wait a little bit till you know what you need.
Yes. New phone, Samsung something.
Why? Like what you mean?
I forgot the name. Samsung A56
It depends a bit on what you will study, but if you study engineer,
5G.
But we help you half and then the rest is your money half.
my laptop from Covestro was a big one with a big,
เพราะล่ะพอดีโทรศัพท์พังใช่ไหมคะ ปุ่มมันพัง
I could calculate a lot of stuff in it.
เนาะ
What was broken? Oh yeah, the button was broken.
The one I have now,
And it's
นะ
it's a tiny one.
also very slow. Like it's like lagging.
เสร็จแล้วก็เพราะล่ะก็ต้องใช้
But then I have these Excel files which are too big, and then I see it's struggling to
โทรศัพท์ใหม่ก็เลย อ่ะซื้อโทรศัพท์ ให้เป็นของขวัญ ไหนดู นี่ของ
It's basically a little bit too light, so you have to take a little bit
ขวัญจาก พ่อกับแม่นะ คะให้พอละจริงๆก็ไม่ทั้งหมดหรอก
something which is
ครึ่งหนึ่งพอละจ่าย เองอีกครึ่งหนึ่งพ่อกับแม่จ่ายให้เนาะ
with a faster processor and
โอ๊ยโทรศัพท์ใหม่
also a little bit bigger. What is it? Ram and rom and what I don't know if I'm a specialist.
เป็นเด็ก ดีนะคะ เข้าใจไหม โอเค we love you
You have to be careful.
โอ้แม่ทำเยอะใกล้หมดแล้วเหลืออีกแค่4ชิ้น
Yeah, Bert ate like five pieces.
โห ประสบความสำเร็จนะเนี่ยเค้กแม่อะเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยเนาะ
No, it was very good. I must. It tasted very good.
No, it's not too sweet, huh?
No, it's not too sweet.
It's good taste,
It's with almond, or what is it?
yeah.
Amandelnoot and roast
Almond and raspberry.
almond and raspberry, and then yeah,
Yeah.
And
and some sugar in it, but okay, but
Not much.
limited. No.
It's icing sugar. Not much.
Still sugar.
Yeah.
But still sugar, but it's not too sweet.
Yeah. Even the raspberry, it's also sugar, huh?
อร่อย นะครับนีลส์
Mm-hmm.
อร่อยครับ วันนี้ก็คงจะมีประมาณ นี้แล้วค่ะ
Normally, if you would eat sugar, to get the sugar into your blood, you need insulin.
เดี๋ยว จะเม้ามอยกัน พ่อแม่ลูกกันแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ
Huh?
Mm-hmm.
เนาะวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ
But now,
ไปแล้วนะคะ
my cells,
พอละบ๊ายบายหน่อย
they don't listen to insulin anymore. So the insulin is there and the sugar is there, and the cells, they still say,
พ่อกำลัง คุยเรื่องอินซูลิน กับลูกเรื่องเบาหวาน เอสกะบ๊าย บายหน่อย
we don't want sugar.
Bye.
บ๊ายบาย
No.
เจอกันใหม่คลิป หน้านะคะ
And then the sugar gets high.
ไปแล้วค่ะ
Yeah, bye bye.
บ๊ายบาย
Huh?
Yeah.